สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มกาชา point นะครับผมอ่ากาชา point เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับผู้เล่นที่เปิดอ่ากาชาด้วย ruby นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์หรือว่า Ranger นะทุกคนก็จะได้กาชา point มานะครับซึ่งกาชา point เนี่ยของรางวัลที่ดีที่สุดเนี่ยก็เป็นกบแปดดาว ultra นั่นเองนะครับผมอ่าส่วนรองมาก็เป็นแปดดาวแปดแดงธรรมดานะครับผมโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาสุ่มนี่เลยนะนี่สุ่มไปเลยนะเพื่อที่จะได้เอามาอัพเจ้าอามามานะครับโอเคขอกดโอเคได้แล้วนะครับผมแล้วก็กดโอ้โหแปดดาว ultra คืออ่าเขาเรียกว่าพอใช้ได้แล้วนะโอเค very good นะครับผมก็โอเคนะสำหรับการเปิดในรอบนี้นะครับผมซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บให้ครบหนึ่งร้อยก่อนแล้วค่อยมาเปิดนะเพราะว่ามันได้ห้าบวกหนึ่งนั่นเองส่วนกาชาธาตุแสงเนี่ยผมอยากจะแนะนำทุกคนนะว่า ใครมี ruby เยอะเนี่ยก็เปิดไปได้เลยนะเพราะว่าตัวที่แบกสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยนะจะเป็นเจ้าเจสสิก้าแล้วก็โคนี่บินนะเพราะโคนี่บินเนี่ยส่วนมากเนี่ยอ่าลีกไม่ค่อยสูงมากเนี่ยมันสามารถใช้ไปตีป้อมเขาได้นะแล้วก็จะเป็นเจ้าแซลลี่สกิลอ่าแล้วก็อีกตัวเนี่ยผมก็แนะนำที่แบบว่าสุดๆเลยนะแบบว่าแบกทีมก็คือเจ้าโคนี่โคนี่โคนี่อามานะครับผมอ่าก็คือว่าโคนี่อามาเนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างจะโหดเลยนะครับเพราะว่านี่เลยนะครับผมยกเลิกแบบว่า skill ต่างๆของมันเนี่ยคือครบเครื่องจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า อ่าโจมตีครั้งสุดท้ายก็คือแบบว่าเมื่อมันตายเนี่ยมันจะโชว์ทักษะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองสักอย่างนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นนี่นะขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะก็คือ combo หนืดนั่นเองนะครับผมอ่ามีประโยชน์มากเลยนะ combo นี้แล้วก็เหม่อเหมอเนี่ยอาจจะมีอ่า ธาตุมืดมาด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่า เนี่ยเขามีธาตุแสงมาแล้วใช่ไหมปีใหม่ไม่แน่นะก็อาจจะมีธาตุมืดมาอีกนะครับผมต้องรอดูนะทุกคนโอเคถ้าธาตุมืดที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นโยมิอลิติกิประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่าแซลลี่ตัวบินนะโอเคก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอัพอามาก่อนนะโอเคได้ตัวแบกมาก็คือแบบว่าดีจัดๆเลยอะ เรียบร้อยคนนี้อามาของผมอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเกียร์นะครับเพราะว่า guild raid เนี่ยยังไม่เปิดนะต้องใจเย็นๆนะครับรอเกมเขาเปิดก่อนนะ นี่นะผมก็อัพใส่เกียร์ต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นตามนี้เลยครับผมตีล้านหนึ่งนะแล้วก็เนี่ยผมรอพวกวัสดุอัปเกรดขั้นสูงสุดของไอริวแล้วก็บอสเคนะก็คือเหลือไม่กี่อย่างแล้วอะก็ตามเนี่ยผมก็จะได้ริวแบบว่าโหดขึ้นนะแล้วก็บอสเคเนี่ยก็รอเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นปะผมก็พยายามอัพไออะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสร้างดิเออสร้างพวกวัตถุดิบมานะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไปไล่เก็บมาจากไอ้พวกด่านธาตุนะครับผมโอเคทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยจะพยายามเก็บทีม P P ร้อยนะเพราะว่าผมเนี่ยจะไปเล่น stage จุตินะเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องการให้เจ้าอามาเนี่ยมันเป็นร่าง hyper นะเพราะว่าร่าง hyper เนี่ยมีประโยชน์มากแล้วก็ถึกมากนะครับผมดูนี่ตรงนี้เลยนะเห็นป่ะมันใช้ตั้งหกอ่ะโอ้โหคือแบบว่าใช้เยอะมากกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวผู้เล่นใหม่คือแบบว่าลำบากจริงนะทุกคน โอเค ส่วน พี วี พี เนี่ยผมตอนนี้เนี่ยผมก็จะพยายามเล่นเพื่อเก็บ ruby มานะครับในการขึ้นลีกครั้งแรกเนี่ยก็โหดนะทุกคนต้องรีบอ่ารีบมาตีด้วยนะหรือว่าใครที่แบบพอมีตัวสมควรแล้วเนี่ยก็มาตีได้นะครับ ซึ่งผู้เล่นแบบว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยแน่นอนนะทุกคนต้องขึ้นเพชรสองเพชรหนึ่งให้ได้นะเพราะว่าจะได้ ruby มา อ่าต่อแต่ละ week นะโอเคนะทุกคน โอเคแล้วก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำนะครับให้สุ่มหา Ranger โหดๆอย่างน้อยเนี่ยสองตัวก่อนก็ได้แล้วค่อยแบบว่าสะสมไปเรื่อยให้ครบอย่างน้อยห้าตัวนะเพราะว่าห้าตัวเนี่ยมันก็ปกติเนี่ยเราก็เล่นประมาณห้าตัวกันก่อนนะครับผู้เล่นใหม่นะส่วนแบบว่าหลังๆเนี่ยเราก็เก็บอ่า ruby แล้วก็ไปเปิดพวกตัวเสริมๆเอาก็ได้นะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยทีมของผมเนี่ยผมว่า ผมขาดแบบอ่าแบบเป็นตัว buff ทีมนะครับอย่างเช่นมูลดุริยางอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวธาตุไฟนะครับแล้วก็ตัวพวกตัวยิงว่องไวนะครับเพราะว่าเวลาผมได้ตัวยิงว่องไวมาเนี่ยจะได้ทำให้ stage จุติเนี่ยไม่ใช่ stage จุติเขาเรียกว่า stage พิเศษเนี่ยมันแตกได้ไวขึ้นนะครับพวกสายไวพริบเนี่ยมันก็ตีได้ช้านะแต่ว่าสายว่องไวเนี่ยมันตีแบบว่าคิรุนแรงอยู่นะครับผมโอเคนะทุกคนก็ สำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยว่าเริ่มเล่นยังไงอะไรไงเนี่ยก็ดูคลิปผมแบบว่าที่ทำมาก็ได้นะครับหรือว่าไม่เข้าใจเนี่ยก็ถามมาได้เลยนะครับโอเคนะทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ